นี่บ่กระปอม
อืม
เสียกินฮะ
อืม
อืมหาเจ้าว่าไปของ ฮะ รุดกินมัน หมูเนี่ยนี่ รุดกินเลย ใบบ่ทันได้ยุบซ้ำ กินวางบ่เฮิงไงนะ อุ้ยเรียบร้อย โอ้ตัว เรียบร้อยเลยทุกคน นี่ บางนะ มานี่กันสินอนพกนะทุกคน นอนพกเบิ่งว่า มื้อนี้หาแจ้ง จนสอดแจ้งบ่ได้สิพกอยู่นี่ สิมีหยังอยู่บ่สิได้ยินเสียงหยังอยู่บ่ สิมานอยู่บ่ มีสัตว์ป่าสัตว์หยังอยู่บ่นะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกับบรรยากาศเที่ยงๆมื้อนี้บ่าว Athit พามาเขาโคกเขาป่าคือเก่า เขาไปให้มันลูกนะมื้อนี้นะ สิไปซ้ำ ให้มันแล้ว ให้ที่หนึ่งของเพิ่น ซ้ำมันแล้วไปซอยกันนะ นี่มากับแม่บ้านในมื้อนี้
สบายดี
เปิดหน้าออกกันที่แม่นอยู่บ่แม่บ้านคนเก่าแม่บ้านคนเก่าเนาะ
ผู้เก่า
เออ <laughs> เขาสิไปเห็นยังแหน่มื้อนี้
ยังบ่หูคือกัน
ยังหูกัน
อืมถ้าไปเบิ่งก่อน
ไปหอนจังวางแผนเนาะ
จะวางแผน
อืม
ถ้าว่าเราแล้วแล้วก็ กะแล้ว
ก็ดีบ่ <laughs> เออ
<laughs> เราคือสิบ่แล้วดอกนะ
อีหยังในกล่องนี่อีหยังแน่นี่
หลายอย่างมีหนังกร
ของผักของผัก
มีเฮ็ด
มีน้ำก้อนมีเห็ดโอ้
อยากจะ
มีน้ำมีผักพอ
พัก
อืมไปของผักอากาศร้อนๆแนวนี้ ต้องมีน้ำก้อน ผ่านมา น้ำทางเห็นยอดผักติ๋วอ่อนๆงามๆแม่บ้านเพิ่นอยากจอดเก็บ ไปใส่แกงเห็ดเพิ่นว่า วางแผนไว้แล้วได้เฮ็ดให้จักสิได้แกงจักสิได้หนึ่งจักสิเมนูได้บ่ฮู้บ่ เก็บไว้ก่อนบางที่ตอนค่ำๆลงไปสอนเอาป้ามาก่อยเนาะ มีโอกาสอยู่ได้พักคักนี่ โอเคคักแล้วไป อ่าวันนี้ก็พากันมาหอดไห้แหละทุกคนเลย เออหอดไห้แล้ว นี่มาหอดไห้ปุ๊บแม่บ้านเพิ่นก็ ดังไฟ เฮ็ดหยังกินนี่ เฮ็ดหยังกิน
ก้อยกระปอม
ก้อยกระป้อมอันยังบ่ทันได้กินข้าวบ่
ยัง
<laughs> บ่ได้แกงบ่เฮ็ด
บ่
อืม
เปลี่ยนแผนแหละ
เปลี่ยนแผน นี่บ่กระป้อม
อืม
เสียกินฮะ
อืม
อืมหาเจ้าว่าไปของ ฮะ
อยู่ไห้นี่ขอออกมาแล้ว
<laughs> มามาอะไรก็มีแต่ไม่เฮ็ดกินเลย
มาแล้วมาปุ่นเลย
เออเช็ดเมนูได้
ก้อย
ก้อยยัง
ก้อยกะปอมอยู่วางไว้
ก้อยกระป๋อม <laughs> เออนั่นนั่นเนาะโอ้อ้าวก้อยกระป๋อมกับก้อยกระป๋อมซะหาอีก ตำมะม่วงเฮ็ดยังนี่
ตำหมักม่วงยังผักหมักม่วง
เออผักมะม่วงเฮ็ดยัง
สิใส่ก้อยกะปอม
โอ้ เอามะม่วงมาใส่
อืม
มันสิแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
อืม แนวนั้นเนาะ
อืม
โอ้ ลวกผักยังนี่
โอ้อย่านำเลยผักน้ำ
เออเจ้ามาไว้ หาไว้เนาะกับผักน้ำเนาะ
ปุ่นนะอย่างเดียวข่อย
โอ้โห มาหอดแล้วก็ได้ผักน้ำเลย
อืม
คักอีหลีเจ้านี่หน่อไม้ก็มี
น้ำใหม่ก็ไม่
ปาโถ
ค่อยได้ทุกอย่างนะข่อยมา
ลวกบ่หรือต้มนี่
ลวกลวก
<laughs> ลวกเนาะ
เอิ้นได้ก็ได้
คัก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 ลวกผัก กับ
ก้อยกระปอบ
ก้อยกระป๋อม ใส่มะม่วง
อืม
แล้วหรอบ่นี่
นั่นแหละ
โอ้ เอาขี้ออกบ่
อืม
เอาโพนออก นั่นแหละตัวมันขม
กินยังวะเป็นอาหาร
กินแมงใหม่ อันนี้ก็ก้อยเด้อ มันเดือแล้วบ่นี่
เดือละ
ก้อยเลยซะ อันนี้ก็ก้อยคือกัน ก้อยกระป๋อมกับก้อยบักม่วง อันใดสิแซ่บกว่ากัน เออโอเค
ตัวเอง
แซ่บ
ครับ
แซ่บฮะ
ถ้ามันผสมก็ใส่
เป็นจะได
ใส่หน่อยหนึ่งจ้ะ
จะมาแต่ไสนี่
มาตามนะ
อาบน้ำไปอาบอยู่ไส
อายุกอกกู
โอ้ มีน้ำอยู่บ่
มี
อืม
ใส่ว่าผักหอม
บ่ใส่แล้วบ่ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
นี่ ก้อยบักม่วงก้อยกระป้อม ต้มหน่อไม้ ลวกผักน้ำ โอ้เมนูเที่ยงบ่าย บ่ายสองเลยเนาะ
บ่ายสอง
ไปช่อง
มา
เออ
มุก
กินของน้ำกันบัดนี้ทุกคนมากินของน้ำกัน มาป่ามา เนี่ยลุงก็มาเลย
มากิน มากินข้าว
มากินข้าว
มา ข้าวก็ยังแห้ง
อืม แข็งไปยัง
แห้งกับบ่เป็นหยัง
มามามากินข้าวน้ำกัน
มา เข้ามาได้
มาลุงมาเอาป่าเอาไหม
กินข้าวปล่อยกระ
ก็
มั่วเอาบกอนนะกิน
ป้อม
คือใครมาบ่จ๊ะ
น้ำกันนะ ฮะ
ฮะ
ไอ้ก็ไก่มา
เหมือนเอาใครมาบ่
ใครใส่บ่นะ
ฮะ
บ่เหรอ
มาบ่
อืม
เคยเห็นไข่เหีย
บ่บ่บ่ได้เอาไข่เอาแต่ไก่
มันนะ
ฮะ
เอาแต่ไก่
มันไปเหียอะไรจะได้แต่ไข่
หัว
บ่จะนำพอได้เปลี่ยนกัน
จะได้ กินแล้วหรอบ่
แล้วแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว มือเหือมีแห้งแล้วบ่
มีเหือมีแห้งแห้งแห้งเลย
หาเฮ็ดงานได้บัดนี้มีเหือมีแห้งเลย หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วพวกเราก็สิพากันเข้าไร่พุ่นแหละไร่ใหม่ไร่เก่าเบิดแหละ ไปไร่ใหม่ไปตัดลำมันไว้ ไปเบิ่งทุกคน
อยากพูดลิ้น
แล้วก็สิพาไปเบิ่งอันน่ะ ห้อยหมูหมูป่ามันเขามากินมันกับเหม็น ทุกคืนทุกคืนเพิ่นว่า บางที่มื้อแลงเขาสิพาไปนั่งพกเบิ่งเป็นจั่งใดบางที่มาน นี่ทุกคน เรากำลังพากันย่างไป ให้ ที่เราจะไปตัดลำมัน ให้ใหม่ของลูกนั่นแหละ อันนี้เพิ่นก็ได้มาตำกอกใหม่ แต่ว่าน้ำนี่ก็บ่ค่อยแห้ง ประมาณจักเมตรลุงเขาตำลง ประมาณสามเมตรเพิ่นว่า นี่ กอกใหม่ ตำฮักกะเละเมื่อวานซื่อนี่ ตำลงประมาณสามเมตรแต่บ่ถึงน้ำ
เงินเบิ่งเนาะ
เด้มีอยู่เด้
มีอยู่แต่ว่ามันมันไอ้ในประมาณในทางเทิงมันก็หมดแล้ว
โอ
เราต้องว่าง่ายๆต้องมันบ่อน้ำน้อยนะว่าซั่นซะ
้ มันถึงบ่น้อย
เออมันใน หมายถึงแบบว่าคล้ายๆลักษณะแบบน้ำที่บกหน่อยเราตักหมดแล้วแหละ แล้วมันสิออกน้ำบ่ทันเราต้องได้ถ่าอีกมันเป็นซั่นนะ
น้ำบ่น้อยไหลน้อย
เออ
จำหนักออกบ่
เออมันสิเป็นซ้ำน้ำออกบ่ซั่นแหละ
ได้ขาดแล้ว ยังบ่หลายเบิดเลย
เฮ็ดเลย
เบิดแล้ว
เอากู
เบิดซ้ำนี่
มันเต็มนี่เนาะ
ได้ก็สิประมาณก็ซ้ำมันเนาะกระทังน่ะเนาะ
น่าสิแม่น
ประมาณสักสองลิตรนี่เนาะได้นี่นี่
อืมประมาณใน สูบเมื่อวานใน
เย็นดี
ซ่านั้น ลองเบิ่งหันในแต่ทางครึ่งคือว่าจบเลย
โอ
คือ้ว่าบอกแล้ว แต่ว่า ถ้าเราทาได้ก็สิประมาณสามสิบนาทีแม่นสูบต่อได้ก็ประมาณทาง
สูบอีกแล้วเนาะ
แม่นก็ประมาณใน ทางครึ่งคือเก่า
<laughs>
ตามกำหนดไว้เลยนะ
เออ
อะไรเหตุนี้เลยมันพอมียาเชื่อเลย อีกอย่างก็มันมันเป็นเป็นลำมันบ่งาม แถวนะเออเอาเริ่มเลยขึ้นไปเลยเพราะว่ายันเฮาคนบ่แล้ว
นี่นี่วะ อืม
ถ้าตัวที่ผ่านมาบ่แล้วเฮาก็ตัดเอาแต่ลำออกพอ
หัวระเบิดด้วยนี่ ระเบิดหัวเนาะหัวระเบิดระเบิดหัว
บ่ได้ยกล่อง
แตก บ่ได้ยกล่องยกยังเลยปลูกไปเลย
ธรรมศาสตร์นะเนาะ
ที่ให้เด็กอยู่ว่าไหน ในสิบหก
แม่บ้านเพิ่นลงมือเลยได้ ตัดแขนวิทเด้อกับตัวเพีย เฮ็ดแบบก่อนบ่ได้ได้ <laughs>
ใช่แน่ไม่ว่าง ที่มุ่ง
ตอนนี้ก็ตัดไปได้หลายเติบเลย ได้หลายเติบไปได้ ผู้ที่กลน้ำก็มี ลุงเพิ่นไปคนกล ลองเบิ่งว่าซั่น กลไปกลมากลเลย ว่าสิลองเบิ่ง มันบ่ได้ยกล่องเนาะ ขึ้นเฉยเนาะ บ่ได้ยกล่องก็ก้นขึ้นเฉย
แม่เก็บ ตัว
โอ้ย
หัวมันขาดมัน
มันขาดบ่
อืม
ใช้บ่ได้ขาดติ
มันขาดขวัญเด้ขวัญมันสิขวัญบ่ใหญ่
โอ้นี่เนาะ
อืม
ขาดนั่นก็มี สมบ่ได้ยกล่องเนาะ โอ้หัวใหญ่อยู่เลย แต่ก็หัวใหญ่เลยบ่ได้ยกล่องก็ได้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยอีก ทางนี้ก็เอาลูกทางนี้ก็ได้ เป็นแนวใดแหละลูกอยู่อยู่วะ
<coughs> เอาหลูเอาเต่าไปแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ
นี่ ปิ๊กปอกปิ๊กปอก เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยว ปิ๊กปอกปิ๊กปอก
เจ๋
เนี่ยยิ้ม ยิ้ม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 เออยิ้มใส่กล่องอยู่ เออ โอ้ย
เอาดีข้างเด้อ
บ่ได้ซ้ำ
พี่มางานเงาแต่พี่ไหม
ให้ใส่ให้งานเด็กในจักเทื่อ เออเอา
สองสามสี่ห้า
หนึ่งสอง
เนี่ยไปมาสนกู เนี่ยไปมาสนเออ ต่อกันเนาะ
หนึ่งสอง
แง่ง
หนึ่งวุดบาหนึ่ง ดึกบาหนึ่ง โอ้ยแล้วซาด <laughs> บ่ผ่านบ่ผ่านแนวนี่ เศร้าเศร้าเศร้าบ่ผ่านแล้วพวกเจ้า อ่ะบัดนี้ก็ ลุงเพิ่นสิพาไปเลาะเบิ่ง ทางหมูทางเหม็นเหม็นเขามากิน มันกับหมูเขามากินมัน เลยว่าสิไปเลาะเบิ่ง ถ้ามีวีแววกับมื้อแลงบางทีก็สิได้ไปพกนะ ดิ ห้อยเหม็นนี่ โอ้ มาตามทางเลย เขามากินแถวนี้
นี่ใบอะไรใบกำลังหนก
หมู
ขึ้นว่า
บ่กินนี่ลูก
เออ
ใช้ใบใบบ่ทันอยู่
เด้พี่โต นี่
โอ้เขามาดุด ดุดกินมัน หมูเนี่ยนี่ ดุดกินเลย ใบบ่ทันได้ยุบซ้ำ กินวางบ่เฮิงนี่นะ ประมาณสักวันสักสองวันสูงสุดก็สิประมาณสามวัน กิน ใบบ่ทันยุบซ้ำ อยู่ไส แม่นบ่ไก่ป่า ไก่ป่าหรือนก เสียงไก่ป่าทุกคนไก่ป่ากำลังย่าง เหม็นเลย ทางเหม็นทางไก่อยู่ ป่าตัว โอ้มาใส่บ่วงเลยนี่ ทางไก่ป่าก็แม่นนี่ ทางเหม็นก็แม่นนี่ โอ้ ติดตามมาใส่บ่วงอยู่นี่ มุนวัด หลังจากที่ ตัดลำมันแล้วซ้ำหนึ่งแล้วก็ มา หาย มันแห้งใส่กระสอบไว้เกี่ยมขายบัดนี้
เป็นขายหาเงินเหรียญต้องสงกรานต์
หาเงินเล่นสงกรานต์บ่ บ่มีเงินบ่เจ้าก็ได้
บ่มีเงิน
เออ หานี่แหละเฮ็ดได้ซะบ่มีเงินก็ได้
แหมถือ
ได้บ่
เรียบร้อยหายแล้วเรียบร้อยเลย
โอ้บ่นัก สามสิบก็ยังจะยาก
บ่นักนะข่อยว่า
สิบกิโล
เรียบร้อยมันในนี้ทั้งหมดได้อยู่ สิบหกกระสอบ กระสอบเวท กระสอบกระต่ายกระสอบหนึ่ง <laughs> กระหันกระสอบเวียดเบิด สิบหกกระสอบนี่ก็ประมาณจักจักโลลูก
ที่พวกสอบนี่วะ เด้อ
กระสอบหนึ่งก็ประมาณจักโลจ้ะวะ
สอบหนึ่งเหรอ ถ้ามันมันมันแหงลอยขึ้นอันนี้ก็ ก็สิประมาณวังสามสิบโลสิได้อยู่ดอก สิได้
สอบหนึ่งประมาณสามสิบโลนะ
เออ
บ่คือแต่ก่อนเนาะสอบหนึ่งสี่สิบโล
อืมแต่แต่แต่ถ้ากระสอบที่สมนั่นนี่หั่น ประมาณใน สามสิบห้าโลสิได้อยู่
อืม ประมาณนี้เนาะ
มันสูง
เออ ไปบัดนี้ก็ สิพากันเมียนกระสอบมันแล้วก็พากัน กลับบอนทุกคนเลย กลับบอนพักบอนเช้าพุ่นแหละ เป็นจะได้ สิไปทางใดก็ติดตามชมตอนต่อไป <laughs> เบลเอ้ยคือยิ้มมาแต่ไกลเถอะบ่
เห็นบ่นี่
ยิ้มบ่วางยานี่ยิ้มได้ ยิ้มมาแต่ไกลอารมณ์ดีเถอะมื้อนี้ ฮะอารมณ์ดีได้ อืออือ
เป็นสีงง
อ้าวนึ่งเขายังบ่ได้สุกบ่นี่
ๆสิช่วยอะไรเด้
สิช่วยเลย อืม มื้อนี้บ่ได้ลงน้องมื้อนี้ สิแกงเฮ็ด กินแล้วก็ไปแล้วบัดนี้ ไปหาลัดก่อน บางเห็นแต่ตาแดงๆยิ่งรู้
เป็นศูนย์เด้
ลูกเบิดเลยได้นี่
เมื่อไหร่
ยังรู้มองภาคคนแล้ว อุ้ยเรียบร้อย แล้ว โอ้ นี่นี่ โอ้ตัว เรียบร้อยเลยทุกคน นี่ บางนะ แน่นอนแน่นอนหางจะเป็นผัวผม นึกว่าหนูนะอันนี้เบิ่งที่แหละ คิดว่าหนู ที่ได้ไหนบาง
มุนเลยบ่
หัวหัวถึงหัว
ก็เห็นแต่แต่หัวเลย
บางทึก
ไปไป
คักอยู่คักอยู่
บางแดงบ่แม่นได้บางตัวเหาะมา
หางแดงเนาะนี่ดิหางแดง
อันนี้บางแดง
อืม
บางแดงว่าไงบางต้องสิหน่อยรุ่นนี้
โอ้
ไปยัง
ไป หลังจากมาแต่ไปยิงบางมันแหละ กินแกงเฮ็ดบัดนี้ นี่ มากินแกงเฮ็ดนำกันทุกคนกินข้าว
แกงเห็ดซะก่อนบางเอาไว้ทีหลัง
อืม อืมบางเอาไว้มื้ออื่นเช้าจังว่ากัน
ใช่ค่ะเจอเป็นสดแต่หนัง
เขาพา ไปหาการเนาะ
อ่า
พอไปปลุก
อ่าบอกกีตาร์แล้วน้ำปุ่นคอยยองน้ำมันก็พูดเลย
ไว้ไว้ แล้วมันก็อาจจะดึงนะ เอากินเลย แม่มาที่หนอง
เผากินเผาไปเพราะว่า
คืนนั่ง
มื้อนี้เฮามีพกนะ สิได้ไปผูกเป้นอนอยู่เทิง
เอาวะ ถวยจะวะ
กกไม้ ไปพกเหม็น
ถวยจะวะ เออเอาถวยจะ นั่นจะแน่มันเบิ่งละ
มีแต่ว่ามีหยังก็กินไปก่อนน่ะ อ่ะ บัดนี้ก็สิได้ไปก่อนทุกคนเลย ไปหาพก นี่เป้ก็ได้ ไปหานอนพกมื้อนี้บ่ได้นอนบนพักนะมื้อนี้ ไปนอนอยู่ป่าอยู่ดงมื้อนี้ <laughs> สิไปกับลุงสองคน ไปไปพอกันอยู่บนพกพุ่นแหละ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาแล้ว ถึงตอนนี้ฮะถึงก็สิประมาณเมตรปลายห้าสองเมตรนั่นแหละ ผูกอูก็ได้ บ่าวที่ที่ผูกเป้ไว้แล้ว มีแต่ว่า มานี่ก็สินอนพกนะทุกคน นอนพกเบิ่งว่า มื้อนี้หาแจ้ง จนสอดแจ้งบ่ได้สิพกอยู่เด้ สิมีหยังอยู่บ่สิได้ยินเสียงหยังอยู่บ่ สิมานอยู่บ่ มีสัตว์ป่าสัตว์หยังอยู่บ่นะ ต้องท่าลุ้นกันเป็นระยะเนาะ เพราะว่านี่ก็ดึกแล้วเด้นี่ก็ประมาณ แปดโมงเลย แปดโมงกลางคืนหรือว่าสองทุ่มนั่นแหละประมาณนั้นแหละ สิบ่ผูกสูงปานใดเพราะว่าบ่ตอนลงแล้วมันสิยาก ขึ้นก็สิยาก เพราะว่าเราผูกนี่เราผูกแบบลี่ๆอยู่แล้ว บ่แม่นจุดทางเดินของสัตว์ แต่มันก็ใกล้ๆแหละ เราท่าฟังซื่อๆ ถ้าว่ามันมาเราก็จะ ลงแต่เปไปลัดหน้าเลยนะ เพราะว่าเรามี เป้าหมายอยู่แล้ว ว่าจุดใดแต่เราท่าฟังว่ามันสิมาหรือบ่มาเท่านั้น มานอนพกถ่าจนฮอด ตีสี่กว่าๆแล้วทุกคนเลย ใกล้สิฮอดตีห้าแล้ว นกจนฮ้อง นกป่าจนฮ้องแซ่น ไก่ป่าก็คันสองเทื่อแล้วได้ ยังบ่ทันได้เห็นหยังเข้ามาจักโตเลย หรือว่ามันเข้าตอนในช่วงบ่าวอาทิตย์นอนหลับบ่ แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายทุกคนเลย เอ่อสรุปแล้วว่าบ่ได้โตแหละเบิ่งทรงนี่ นี่มันก็สิห้าโมงแล้วเด้ ขอขอบใจที่ท่านติดตามรับชม และขอบใจหลายๆที่ท่านบ่ข้ามโฆษณาของพวกเรา นี่ก็พวกเราก็สิได้ รอฟังอีกจักหน่อยถ้าบ่มีหยังก็คืบหน้าก็สิได้กลับ มาพ้อกันใหม่ในวิดีโอต่อไปเด้อ วิดีโอนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน มันยาวแล้ว <laughs>